กับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านสมองสบอนว่าสิเป็น FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวก็กราบสบายดีพี่น้อง ต่อคลิปซองพี่น้องจ้าเกิดหยังขึ้นแบบ <coughs> จูดแล้วไฟบ่ลุกพี่น้อง น่าเหลือเชื่อ ไฟบ่ลุก เพิ่นจูดแล้วพี่น้อง
อันนี้มันบุญเลย เรื่องไหนน่ะ
ปกติก็สิลุกวาบแล้วแหละ แต่อันนี้บ่ลุกพี่น้อง
หอบไปเลยทงเครื่องเพิ่นกะ
เพิ่นกำลังจัดใหม่
ซับไปเลย
เนาะ ปกติหั่นเนาะ ลุกวาบบ่ได้ยากเด้
บุญ
ว่างๆ นะ เออ อยู่บ่ได้ดอกข่อยนะ แต่ว่าช่วงว่างแล้วมันไปแล้วเพิ่น
อยู่นี่ก็มีแต่บ่หลายเนาะ มีแต่ญาติพี่น้อง ขนาดเพิ่นเมือเบิดเลย เหลือบ่กี่คนนะพี่น้อง ประมาณ 20 30
ผู้เพิ่นอยากทันเขา
มันบ่ไหม้ บ่ไหม้เนาะ ปกติมันต้องไหม้แต่เทิงลงมาเนาะ
ปกติมันสิลุกวุ่น
ถ้าเคยเห็นนี่นะพี่น้อง เพราะว่าแต่ละงานถ้าไปก็สิไหม้แบบวูบ
น้ำมันบ่หลายไปจ้ะ มันไหม้ทั้งพื้น มันจะบุ่มเนาะ ไหม้พื้นเนาะ ไหม้ทั้งพื้นแล้วมันก็เงียบ มันไหม้ทั้งพื้นแล้วมันก็สิโยบโยบลงเด้
พื้นบ่ พื้นคืออยู่ข้างหนึ่งเนาะ
โอ้ย มันคุยกับมืออยู่นะ ไม่ ผมเห็นมันน้อยแต่เนาะ แต่ก็
ขึ้นก็เพื่อสิขึ้นเนาะ น้ำมันเขาจะบ่ได้หัวนะ เออ น้ำมันแพง น้ำมันแพง
บ่งอยข้ามมาคอมเมนต์
ความผิดอาจารย์
เด้พี่น้อง ไหม้แล้วบัดนี้
แต่เก่า ตุกน้ำมันนะลูกเก็บ เอาเดี๋ยวนี้นะ อย่าว่าแต่เก่า
อุ้ยตกบึ้มอุ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปว่าแล้ว เออบ่ย่านกระซ่างหันใหม่โดดจะลอง
บ่ได้มันหักบ่ใหม่เขากองเนาะมันก็
มันบ่โยบลงกองเลย
จังมาโอ้ยบ่แล้วเขาจะกระสั่งเขา บ่ย่านจะตบตบเขา
ยัง
กระตุกหน้า
เหมือนตอนนั้น
บ่แม่นบ่กระตุกเข้า
นี่
แม่น
สามีจะเห็นค่ะ
มาไปตั้งเลยครับ
แม่น
มีแต่คนงามๆกาย คนหลายเนาะ
มาแล้วกูกินซะก่อน
อย่าง
เอา
ผู้คุมศพเพิ่นหิวน้ำ
โอ้โหเกิดแต่กล้องใหม่แล้วเนาะ
ก็ได้ว่าถือมาเอง
นี่นะ
<laughs> ว่าน้ำจะบ่
ได้อันนี้นะ
พอที่บ่พอที่
ผมซื้อตลอดบ่ได้กินน้ำเลย
ยัง
โอ้ยเนาะสั่งว่าคนอยู่ในนี่ก็ดี
พี่น้องจุดไปจุดมากะยังบ่ไหมคือเก่าไผ่มอนลงมอนลงเนาะไผ่มอนลงมอนลงเนาะ
ทั้งหลุมเลยจ้ะ
มันใหม่เป็นลายเนาะ
แต่ไม่ยางไม่นั่นเนาะ
ส่วนลายมีแต่ไม่เป็นมาจาก
คนเอาใส่ได้มากกวน เอากระตุกน้ำน้ำหอมได้นะ
ยุ่งที่
เล่นกินไปยังเอาไปกินอย่างบ่เลี้ยวเขาเอาไข่พุ่น
บ่ได้กินเลย กินเหมียงว่ากินเอง
เจ้าคือผู้ส่วนต้องเสิร์ฟ
ใหม่นี่เลย
หมายกินหลดเนาะ
นี่หลดยัง
อันนี้มันหมายถึงกลาง
ใหม่แล้ว ท่านเขาเลยตรงนี้กินเลย
ไปได้แม่บ้านจะพ้นตกแหละเมื่อดำนา
โอ้ย
เมื่อโลกะ
รำสิแล้วเลยเด้อ
ดำแต่นี่
ใหม่เบ่แล้ววัน
นี่ไฟลุกนี่ลมพัด มันกลางแล้ว
จะหมุนลมเพื่อไปนี่
อืม
เปลี่ยนใหม่
คนที่โต๊ะ
น้ำบ่ทันแล้ว
จักมา
เดี๋ยวว่าเขาขาดูจ้ะขา
หน้าไปเบิ่งเงินเบิ่งเมียเรานี่เมียผู้ใหญ่ขาย
ไม่ใหญ่เนาะป้า
มันใหญ่เห็นผักกันแท้
เราบ่เมียนโตนเมียนโตอ้าลองไปดังไปดัง
เฮ้ยเขาไปเกียร์นี่ใกล้ๆมันยังแตกยังเว้นถือ
แต่ก่อย
ไปบ่ถึงเจ้า ไปทางไหน แซงไฟลุกแล้วเกียร์ตั้มตั้ม
ไฟนะข้างใน
มีแต่หมอน
นี่พี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มสิไหมเลยกำลังไหมหีบเนาะ
ถ้าเพิ่นให้เบิ่งเพิ่นสิตกขลวกลงเลยดอก
บางเทื่อเพิ่นกะเมียนต้นเมียนโตดี แต่เขาไปงานพอเฒ่ารายงานพี่น้องเพิ่นแบบว่าเมียนต้นเมียนโตดีเลย
จากการหัวบังดี
ถ้าเบิ่งเพิ่นว่าอิหยังเกาะ เพิ่นว่าทาน
ยกแข้งยกขาบ่
เออเมียสิมีผัวใหม่บ่อิหยังหั้นนะพี่น้องฮักก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
บางคนก็บ่เชื่อเนาะ
แม่นบางคนก็ บ่ได้เสมอไปดอกพี่น้อง ทางบ้านเฮาเพิ่นเว้ากันไว้หั้นนะ
ควันดำเลยเนาะ
ควันดำนี่แสดงว่าใหม่เลยเนาะ
บ่แม่นไม้ตีนรถบ่จ๊ะ
แต่ถ้าเราใหม่คนบ่
บางคนก็คือสิบ่เหลือดอกค่ะ ไฟลุกว่าบาด
ทางไหนทางหัวทางพุ่นบ่
ทั้งพูด
นี่สร้างตัวหนึ่งยังบ่เหลือแหละไพ่ปาน
คันมันมีนะเขาอยากมันอะไรแล้ว
เปื่อยออกละครั้งหนึงให้ตกออกละครั้งหนึง
แม่ตกเอาเลยเนาะ
ก็มันอยู่ทางข้างนะเห็นนั่นน่ะ ทางตีนมันตก
โคโลละทางนั้นเนาะ
เห็นบ่ตีน
อุ้ยได้พาตีนพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ้า
มันจะเนี่ย
เห็นว่าพี่น้องพาตีน หานิ้วเลย เห็นหานิ้วเลย
โอ้ยพวกนี้นะนี่ตีนนี่
มึงเนี่ยนะ เด้พี่น้องเห็นบ่พาตีนเรานะ
เดออกเดออกตะกี้มันจะสินอนเลยแวะออกแวะออก
ไปลูกแล้วแต่มันสิไปแล้วเห็นเนาะ
เพิ่นบ่แม่นต้นแม่นโตปานใดเนาะ
ซื้อแล้วนะ
หาเนาะ มื้ออื่นวันที่1บ่ มึงในพี่น้องพาตีนนะ
เห็นบ่
เห็นเห็น เห็นขากอะไร
เอ้าไปใส่ยี่บ่นั่นเราเด้อไปยี่บ่นั่นเราเด้อ
อืม
บอกเลขป้าบ่จัก
อย่างนั้นหาหาอยู่
นางเซิงพอดีบ่
ย่อพอตีนมาใส่อีกด้วย
ยาวมาตีมาใส่เฮาบ่
โอ้ยเตะออกมาเลยนะอ้าวบัดแห่งคักบัดนี้หาคัก เตะออกมาให้เบิ่งเลย
ไม่ได้นะของเราเราบ่ยังบ่ได้จ่อยเนาะ
บ่ได้ตายบ่ได้จ่อย
เรายังบ่ได้จ่อยเนาะ
เขาไม่เครียดอยู่ชื่อเนาะ
ถ้าแม่นฟ้าตอนนี้ตกออกมานี่เห็นบ่
ของเราไปแบบกระทันหันเนาะมันแบบว่าอันเราก็ยังบ่ได้จ่อยเด้พี่น้อง เพิ่นไปแบบว่า
ว่าเอ้ยเช้าละบัดนี้เช้าละบัดนี้พักกันย่างเพิ่น
เห็นแต่พัดตีนโคโลย
ไป
แม่บ่ขอเมื่อน้ำรถอันนี้เพิ่นเนาะ โอ้คันเราสิลุกก็ เราก็เคาะแต่ตอนสิเอาเรามาเผาหมดแล้วก็เราพึ่ง
เราสนุกได้ว่า
เออ
ถ้าไปลูก
ดอกใส่ยาจองของจำ
ถ้าไปลูกตอนนี้ก็ห่วย
ยันแหล่งเบิดปีบ่ได้เห็นหน้าทางเขาเราลูกตอนนี้ได้
ตอนนี้ก็เละบ่แห้งแล้วนะ
ทางไหนก็ได้
บ่ได้เฮ็ดหน้าแต่แท้เขาเราลูกยาก
ใช่ สองซบสามซบซ้อนพุ
อยู่ในสุภูนี่
น้องเคียนค่ะ บ้านใกล้กันพี่น้อง อ่ะคุณอาลงแล้วใต้ต่อวะ เอาลงแล้ว
เอาลงมานี่ผู้นึง
บุปานี่ก็ได้ความตาย
ตายอีกแล้วว่าเนี่ย
ตายว่านี่ เดี๋ยวเอาลงมานี่นี่ผู้ตายอีกแล้ว
มีผู้ตายมื้อนี้
คำบ่ทันเอาลงวิทย์ก็
โอ้ย
ตายน้ำลังและสิลงก่อน
อันนี้เราจะปูเหรอ
อันนี้คือยังบ่ออก
เป็นบาวาอะไรตะปูมันกลัวจะเศร้า มันแตกนะ บาวา
อะไรแล้วมาเอาบ่เล็ก
ได้ไหมนะคะดังปุกปักปุกปัก
อ้าวก็ได้ว่าเล็กในปราสาทนี่เว้นเนาะ
บ่เลย
บ่เลยเล็กเขาเจ้าเลยเนาะ
ถ้าเอาเมื่อมื้อนี้บ่เมื่อผม
ก็บ่เลย
อย่าแล้วถ้าเอาเล็ก
หักขาจะมาดำขลืออยู่นะ
พาตีนเราข้างเล็กน่ะ
ข้างในเล็กเนาะ
ยับยับขึ้นไปนะดำๆนะแม่นขาแล้วจ้ะ
ขาแข็งนี่นะ
แม่ เห็น ดำนะเกมสีสี
ตีนนะพี่น้อง
น้ำจากพาตีนขึ้นไปน้ำดำ
ขาโตอีกแล้ว
ไปขึ้นไปแล้วก็เอาพ้นลงมาเลย
เราขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วก็ฝนตกลงมาแล้ว
อ๋อเป็นไปค้อนเทวดา
ได้น่ะไหมมือได้อันดังชี
ผู้ได้ผู้ดำๆพุ่นเนาะ
อ้าว แม่น
นี่เราคือบ่ปัวดอก มันยกบ่เรามันยก
แม่น
ไล่ ไปแน่น ไล่ ออกมาทางดำพุ่น
เออเขาจะก็เมื่อยแล้วฮะ
อืม
เออเห็นโตแล้วนอน
ต้องมาเดะออกมายังแข็ง
เออเดี๋ยวมันไกลเลย เออเออนั่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ห่วงเนาะ
เออ
จน
อ๋อมื้อนี้พี่น้องเผาสด
อันนี้บ่เมียนตนเมียนโตน่ะบ่
ๆเราเมียนต้นเมียนโตบ่เราบ่ได้เมียนเนาะ
เออ
จนเดะออกมา
มื้อนี้พี่น้องนอนนอนกูดูอยู่
เออ
นอนเกเรแม่น
นะแค้นเราก็แค้นศอก
แค่นสองทางในยาย
นะแค้นศอก เห็นติดต่อขึ้นไป
อื
แค้นศอกตัวสีแดงกล้าน
ม
เออนั่นแหละเขาหมัดมือขึ้นมาดิ
อืมอืมอืม
มันเว่มาจากที่เนาะ
ของคนบ่ได้จ่อยเนาะ
มันขาดเลยตกออกก็มีได้ตีน เมื่อเถือมันตกออกก็มีตีน
เออเนาะ
ไผ่มอน
ไฟ
ในบ้านก็มีผู้หนึ่งได้ไปเก็บดูพวกมืออยู่เนาะ
เออ
อันนั้นไหมซะ
อันนี้ตีนยันตีนนี่แหละนี่ยันตีนนี่
แต่พอ
บ่
แม่เขาลุงขอเขาลุง
โอ้ยอย่ามันตกออกเด้นะ
เออ
นั่นแหล้วยังวะ พวกกุกุนี่นี่แหละ
บ่
มือแต่เนี่ย
หามือหล่นออกเลย
ตีนอะไรแล้วมันเดมาโพดตีนขางนี่นะ
แค้นศอก
มันก็ เนาะ แบบว่าอัน ทำไมเขาเจ้าอยู่ เขาเจ้าดันเข้าไปเนาะ
เออ
ดัน
ก็สิดันให้ซะก่อนจังเมือเนาะ
บ่ทันได้ไหม้คนได้นี่นะ หาก็เริ่มไหม้
เออ มันหาก็เริ่มไหม้ เห็นบ่คนยังนอนอยู่นั่น
แม่นบ่ แข้งเบื้องหนึ่งคุณบ่ แข้งเบื้องหนึ่งตัวขาวๆ พะล้าน
แม่น แม่นนี่
คือเดบ่คนละที่แท้
เห็นบ่พี่น้อง
เอ้า มันเป็นไฟไหม้เนาะ
ถืกไฟไหม้ก็แล้วแต่สิเป็นไปแล้ว
ไม่ใช่บ่อน
วาระ วาระสุดท้ายนะพี่น้องเอ้ย แต่ละคนก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ ต่างแต่ว่าสิช้าหรือไวแค่นั้นเนาะ
ลื่นมือกัน
แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง สบายดี
มันในแคนนะพี่น้อง แล้วเรานอนหงายเนาะ
กระโตแอวขึ้นไป
มอง ไป เมือแล้วพี่น้องจ้า เฮากะสิลาแล้วพี่น้อง เพิ่นสิพาเมือเลย คือก็คือสิไหม้คักละบัดนี้เนาะ เฮาก็บ่เคยเห็นแบบว่าสดๆ แบบนี้พี่น้อง เมือแล้วพี่น้องจ้า ฝนก็สิมาเลยเนาะ เก็บน้ำหอมน้ำหอมสิพากันเมือ เหลือแต่ญาติพี่น้องที่ใกล้ชิดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาแล้วพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องแม่ขิงคำบ้านนานะพี่น้อง ให้แล้วพี่น้องจ้า กราบสบายดี